สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมฟอสซิลสยิวกิ้วผมไม่รักไอ้คุณไม่น้อยแต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน ผมไปสยามผมไปเจอคนสวยเธอเป็นอาหมวยมากับเสื้อสายเดียวและที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์สวัสดีครับผมยังโสดนะครับคุณชื่ออะไรครับคุณยังโสดใช่ไหมผมอาจไม่รอไม่รวยเหมือนใครแต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาส์เพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุ่นนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กและผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะคะ ก็สังเกตว่าเฮ้ยเจ๊มาอยู่ที่ไหนโอเคนี่นี่ดูด้วยสาวสวยสองคน
สวัสดีค่ะริซาเบนสวัสดีนะสมัตากันแล้วเราเป็นคนจันทร์เดียฟอร์มิสเรสี่เดือน9นะคะ
แป้งค่ะ
สั้นๆจังเลยค่ะคุณแม่
ชื่อยาวจริงๆ
ยาว
โอเคนะคะนี่เดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เจ๊อยู่พัทยาเหนือ
ค่ะ
ต้องเดา
มันจะยังไงเหนือยังไงนะเหนืออีดอก
เหนือ โอเคนี่เจ๊ไปอยู่พัทยาเหนือดูด้วย
เออ
อลังการมาก นี่คือที่ไหนนะจ๊ะ อยากจะบอกว่านี่คือโรงแรมเจอินสปายนะจ๊ะ
Hotel J Spy นะคะ ต่อสิคะ
จะบอกว่าที่นี่คือ Hotel J Inspire
ใช่
ครั้งที่แล้วอเล็กมาใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะมันมาก
ครั้งที่นี้เจ๊เต๋าตามมาติดๆแต่ว่ากติกาของที่นี่ถ้ามาเนี่ยมาชุดธรรมดาไม่ได้ครั้งแรก
นะ อ๋อ
ใช่
ต้องมาในชุด
ใส่
แฮมเพิ
แคปเพิร์
แพมเพิร์สนะคะเพราะว่าเมื่อคืนแขกได้แขกเข้าก็บอกว่าโดนเยขี้แตก
ร์สเพราะอะไรคะเจ๊ขา
หูรูดพัง
ตายจริง
นี่เจชอบตรงไหนรู้ป่ะสระว่ายน้ำอยากจะบอกว่าลงแล้วเมื่อคืนเล่นนึกว่าจะเป็นนางเงือกลงไปปุ๊บหลอกน้ำดำเลย
ลงหรือยัง เออ น้ำไม่พอน้ำเน่าด้วยอีดอก
น้ำ โอเคที่นี่ดีมากไม่มีคลอรีนเลยค่ะเป็นน้ำเกลือล้วนๆบำรุงผิวด้วยไปในตัว เยี่ยม
นี่อีกอย่างหนึ่งอาหารที่นี่รสมากเพราะฉันเบลเพิ่งทานบรอกโคลีผัดกุ้งไปเองบอกว่า
เออ
delicious มากเลยค่ะ
ชอบแล้วก็ชอบเอา American breakfast แอบเอาไส้กรอกลงมาในนี้ด้วย
งั้น อันนี้เอาออกหรือยังคะไส้กรอก
ยังค่ะ
ยังยัดอยู่เนาะ
เจ๊มาพี่เจ๊จะมาทำอะไรอย่างเนี้ย
วันนี้เจ๊ก็มาทำอะไรอ่ะวันนี้ก็จะมาแจก FC ใช่ไหม
ครั้งที่แล้วไงครั้งที่แล้วอเล็กมา FC แบบว่าอยากมาพักกันแบบว่าเวอร์วังอลังนีมากไม่อยากจะบอกแบบว่าทุกวันนี้แจกไม่หวั่นไม่ไหว
แน่นอน
ใช่ใช่
รอบนี้เจ๊เต๋ามาเจ๊เต๋าแจกไหม
แจกเหมือนกันนี่อยากรู้กติกาอะไรรู้ไหมอ่ะ
กติกานะคะแน่นอนเลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกดติดตาม Facebook กดติดตามเฟซแม่
เจ๊แป้ง
แต่งๆเลยค่ะแม่แป้งคนนี้ของเรานะคะแล้วแคปที่ติดตามมาลงใต้คลิปนี้แค่นั้นแหละคุณแม่กี่คุณ
ห้องพัก3 วัน 2 คืนแจกไปอีก1เซตค่ะ
3 วัน 2 คืนใช่ไหมคะ Hotel เจมส์ไปนี่อาร์ตพูดอะไรเจ๊
อาหารเช้าด้วย
อยากจะบอกว่า โปรโมชั่นกิจกรรมดีๆ
รวมอาหารเช้า อะไรนะ
อย่าลืมมาด้วยนะคะ3 วัน 2 คืนถ้าไม่มีคู่พาเจมาก็ได้นะอย่าใส่เป็นเพื่อนอีก
ไม่มีคู่เดี๋ยวแม่แป้งจัดให้ค่ะ
ค่ะนี่ไปเล่นเกมกันเยอะนะพูดเลยล่าสุดก็มีพนักงานเหรอไม่ใช่ FC ของเรามาแล้วนะคะรอบหนึ่ง3 วัน 2 คืนมันมากไหนสัตว์น้ำเกลือไหนจะเป็ดไว้นมไว้น้ำโดนโดนน้ำ
โอ้โหอีดอกว่าวังกำลังมีค่ะ
เวอร์วังมากเล่นเป็ด
อย่าลืมนะฟรี breakfast ด้วยนะคะ
ถ้าใครสนใจอยากมาพักก็ราคาไม่แพงเนาะ
โอ้โหราคาถูกมากเนาะคุณแม่เนาะมี
ไม่แพงไม่แพง ลดมากกว่า 50% ลดไปเลย
แน่นอนค่ะ
ใช่เลยแล้วเนี่ย
เพราะว่าเป็นโรงแรมของผัวแม่เอง
ใช่เป็นทางของ
อยากมาก็ location ที่เราแท็กไปข้างบน
ใช่
อยากมานะคะ location ที่เรสเบลในทั้ง Instagram ทั้ง Facebook แล้วก็ใน Twitter ติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเราแจกจริงไม่จกตานะคะอยากจะบอก3 วัน 2 คืนเราแจกแต่เกิดว่าถ้าใครมาเที่ยวที่นี่พัทยาอย่าลืมมาพักที่โรงแรม J Inspire ด้วยนะคะอย่าลืมด้วยนะ
ค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะอันนี้เป็นคลิปของ r e s เบลเองนะคะ
คลิปของเจ๊เองนะคะสารแน่
<laughs> Thank you for watching.
ในบ่ายนะนี่6
Bye.
โมงเย็นละ
บาย
บาย
จ้า
เอาล่ะใคร
โดนเย็กไปเมื่อคืนนี้ดอกขี้แตก
ดูไหม